ผลิตและนำเข้าจากฝรั่งเศสเหมือนเดิม แต่ราคา 1 แบงค์ม่วง 3 แบงค์แดงทำได้ไง แล้วมันจะชอบแบบมีน้ำเหลือง อุ้ย น้ำเหลือง นั้นมันจะชอบมีน้ำอ่ะ รู้สึกว่าโอเค ไม่ต้องไปใช้แบรนด์เกาหลีและแบรนด์ไทยก็มี แล้วอ่านส่วนผสมแล้วน่าสนใจ แล้วเป็นมาร์คที่ให้หน้านุ่มฟูที่สุด คือบอกเลยว่าที่สุด
Let's go. If you wanna be loved, just be yourself.
ช่วงนี้เขาฮิตกันมากเลยนะ คอนเทนต์ซ้ำไม่ซ้ำต่อไม่ต่อซื้อไม่ซื้ออะไรแบบนี้แล้วตอนก็ทำแล้วรู้สึกว่าคนชอบมากวันนี้ก็เลยรวบรวมเอาไอเทมสกินแคร์ซ้ำไม่ซ้ำมาให้ดูทุกคนจริงๆ จะเรียกว่าซ้ำไม่ซ้ำเหรอวะเพราะเราซ้ำทุกอัน <laughs> เอาเป็นว่ารวมไอเทมสกินแคร์ที่ตาซ้ำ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 มาหลายชิ้นหลายอย่างหลายรอบหลายล็อตแล้วมาให้ดูเลยละกัน ไม่ต้องเลือกเลยนะคะว่าอันไหนจะซื้อตามไม่ซื้อตามเพราะว่าซื้อตามได้เลยทุกชิ้นค่ะอ่ะก่อนอื่นมี fun fact จะมาบอก คุณรู้หรือเปล่าว่าไอตาทำ YouTube มาเกือบ 10 ปีเนี่ย คนที่ดู YouTube ของไอตา 60% ไม่ได้กด subscribe Oh my god จริงเหรอ ไม่งั้น 40 ล้าน sub แล้วเนี่ยคนกว่าครึ่งประเทศเขารู้จักเรา โอ้โหมันมาก ดาราสาวขนาดนั้นเลย เอาเป็นว่าบางคนติดตามกันมาหลายปีดูกันมาหลายวิดีโออาจจะลืมกด subscribe ไม่เป็นไรค่ะ งั้นกดเลยวันนี้เป็นคนไทยคนแรก คลิกแรก sub แรกของวัน เป็นกำลังใจให้ content creator อย่างไอตานะคะอ่ะกด subscribe ไปเลย 1 แมทถ้าใครดูใน Facebook ก็กดไลค์แล้วก็กดไลค์โพสต์นี้ไปเลย 1 แมทเป็นกำลังใจ รู้สึกได้ถึงกำลังใจที่กดมาเลยดีใจ แบบ ความแบบการ support มันตลบอบอวนเลยเนี่ยอะได้กำลังใจแล้วเรามาเริ่มชิ้นแรกกันเลยค่ะ ตัวแรกนะคะ ตัวนี้เลยเป็นมาร์คโคลนของ Skintific นะคะ เขาชื่อว่า Mugwort ไอตามไม่รู้อะว่า Mugwort มันคือแปลว่าอะไร แต่พอเห็นสีเขียวๆเป็นคนปุ๊บเดาได้เลย เกี่ยวกับคนผิวมัน เกี่ยวกับคนเป็นสิวซึ่งใช่นะคะ เขาชื่อว่า Acne Clay Stick ปกติตาเป็นคนที่ไม่ได้ love เรื่องแบบมาร์คโคลนมาก ก็เคยใช้บ้างในอดีต แต่ว่าในอดีตเนี่ยเวลาใช้พอมันแห้งมันชอบแห้งแล้วก็แตก แล้วก็แบบไม่สะดวกอะมันรู้สึกว่าแบบเกิน 10 นาทีปุ๊บต้องรีบล้างต้องแบบนั่นนี่เลย แต่ว่าตัวนี้เขามาในรูปแบบแท่งคือหนึ่งมันใช้ง่ายและมันก็แบบหมุนขึ้นมาแล้วก็ทาทาทาเนาะไม่ต้องเป็นการควักจากกระปุกหรือว่าแบบใช้ไม้พายควักแล้วตัวนี้เวลาแห้งปุ๊บเนี่ยเขาจะไม่แตกร่วนบนหน้าคือมันก็จะแห้งแต่มันก็จะยืดหยุ่นไปกับผิวมันจะไม่แบบ ไม่เลอะเทอะอะพูดง่ายๆแต่ชอบมากคือตอน apply ก็ง่าย ตอนที่แห้งก็ง่าย แล้วสิ่งที่ชอบก็คือเขาช่วยควบคุมความมันของผิวได้ดีจริง แล้วก็สิวอะที่มันเป็นแบบสิวที่มันดุดุหรือว่าสิวที่บางทีเรามันแตกไปแล้วหรือมันบีบไปแล้วอะแล้วมันจะชอบแบบมีน้ำเหลืองอุ๊ย น้ำเหลือง นั้นมันจะชอบมีน้ำอ่ะ แล้วมันก็จะอักเสบต่อไปอีก สิวพวกนั้นอ่ะมันจะแห้งลงหลังจากเราใช้อันนี้อาจารย์จะใช้บ่อยเวลาที่หน้ามีแบบความแดงความอักเสบความระบม หรือว่าบังเอิญมือซนไปบีบสิวแล้วแบบว้ายตายแล้วมันดุกว่าเดิมอะไรเงี้ยก็จะปาดไปมาร์คทิ้งไว้พอล้างออกมาเนี่ยหน้าจะใสเลย แล้วก็รู้สึกว่าสิวอะมันมีความแห้งลงตัวเนี้ยซ้ำมาหลายแท่งแล้วไม่ได้หยิบตัวอย่างมาให้ดูต้องขออภัยบางทีเก็บของไม่เป็นที่ที่บ้านบ้านรกมาก แต่อันเนี้ยน่าจะแท่งที่ 3 แล้วนะคะ ก็ชอบมากซ้ำค่ะ ต่อมาขอเข้างานผิวนิดหนึ่งขอพูดถึงตัวนี้เธอ คือปกติแต่จะชอบสกินแคร์ของวิกาสกินแคร์มาก แต่ว่าตัวเนี้ยเขาออกมาเป็นแบรนด์อินาเจีย Inaclear G+ ตัวนี้แต่ก่อนเนี่ยหน้าตาจะไม่ใช่แบบนี้นะคะ เขาทำออกมาแพ็กเกจเขาจะเป็นสีดำ เราจะจำชื่อได้จากคำว่าครีมแก้ฝ้าหมอกุ้งนั่นไง นั่นไง ใครเป็นแฟนคลับหมอกุ้งนึกออกแล้วใช่ไหมอะแต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนหน้าตานี่ค่ะ Blackpink in your area น่ารักมากเธอ แล้วก็ไม่ได้แค่เปลี่ยนหน้าตาอย่างเดียวนะคะ เขามีการ up level up สูตร ตัวเก่าเนี่ยเขาจะเน้นเรื่องฝ้าใช่ไหมคะ แต่ว่าตัวใหม่เนี่ยไม่ใช่แค่ฝ้าอย่างเดียวนะคะ เขาจะเน้นเรื่องความกระจ่างใสและความสม่ำเสมอของผิว ซึ่งตอบโจทย์ดิฉันมาก ดิฉันมีครบนะคะ ไอตาเพิ่งรู้ตัวไม่นานมานี้ว่าไอตามีฝ้าเว้ย ไอตามีฝ้าตรงแบบตรงนี้ หลาย ๆ คนเป็นที่มันจะชอบเป็นดำๆอะแล้วเราก็แบบมันคืออะไรวะตรงนี้หรือว่าเรา contour เยอะไปหรืออะไรจริงๆมันเป็นฝ้าเล็กๆ มันอาจจะเกิดจากฝ้าที่เราแบบถูบ่อยๆอะไรอย่างนี้นะแต่เราก็แบบอยากใช้อะไรที่มันครอบคลุมแล้วก็ช่วยเรื่องแบบจุดด่างดำด้วยเพราะตอนนี้จุดด่างดำเยอะมากตัวนี้คือตอบโจทย์มาก ช่วยลดการทำงานของเม็ดสีให้ดียิ่งขึ้นพวกรอยส่งรอยสิวรอยอะไรต่างๆเนี่ยดีมากเธอ หรือว่าคนที่ไม่ได้เป็นฝ้าก็ใช้ได้นะคะ ตัวนี้หลังใช้ผิวนุ่มผิวฟูมากเอาง่ายๆเลยนะสักประมาณ7วันเริ่มเห็นผล เริ่มเห็นแล้วว่าผิวมันฟูมันนุ่มแล้วก็รอยก็จะค่อยๆจาง อันนี้ดิฉันมี2ปุกให้ทายว่าอันไหนหมดแล้ว อันนี้ให้ทายก็ไม่มีคำตอบเหมือนกันนะคะ เพราะว่าหน้าตาเหมือนกันมากต้องลองกด อ่ะอันนี้ยังไม่หมด อันนี้กดออกนะคะ อันนี้ใช้หมดไปแล้ว ก็จะแฟตๆนิดนึงนะคะ อุ้ยจะกระเด็นโดนกล้องไหมเนี่ย เขาจะเป็นกระปุกแบบนี้เธอสุญญากาศพอกดเนื้อครีมก็จะออกมาแล้วก็ป้ายมาได้เลย ชุบแล้วก็ทาทั่วหน้าค่ะ
กดเดียวพอเหรอ
กดเดียวพอเพราะว่าเราหน้าเล็ก เอ้า <laughs> แต่แล้วแต่คนเลยค่ะ เราอยากจะกี่กดก็ได้แต่จริงๆแต่ว่า1กดก็ค่อนข้างทั่วเต็มหน้าแล้วนะ ตัวนี้เนี่ยรุ่นเก่าเนี่ยสารสกัดตัวไหนที่อาจจะระคายเคืองเขาคือแบบ เอาออกเลยจ้ะมารูปแบบใหม่อ่อนโยนคนท้องใช้ได้พอดิฉันใช้อยู่จ้าตัวนี้ใช้มาต่อเนื่องตั้งแต่ตอนนู้นอะที่ทำคลิปเปิดกล่องทายโค CEO แล้วแม่ได้มากระปุกแรกก็มาลองแล้วปรากฏว่าก็เลิศก็เลยต่ำนะคะไปดู history ใน Shopee ของดิฉันได้กดจริงเธอตัวนี้อยากถามนิดนึงนะเขาผลิตและนำเข้าจากฝรั่งเศสเหมือนเดิมเวอร์มากแต่ราคา1แบงค์ม่วง3แบงค์แดงทำได้ไงคุณหมอกุ้งทำราคานี้ได้ไงแล้วโค CEO คือใหญ่โตคืออยากถามอยากรู้แต่ตอนนี้ที่ตอบตัวเองได้เลยว่าซ้ำไหมก็คือซ้ำแกที่นี้2กระปุกแล้วค่ะซ้ำช่ำๆชิ้นต่อมานะคะนี่ดูรู้เลยเหรอว่าซ้ำโปะเกินหมดไปแล้ว1กระปุกนะคะอันนี้เป็น toner pad ของ Supermom นะคะอุ๊ย <laughs> หมดจริงเปิดให้ดูนะคะเขาชื่อว่า Calming and Acne Toner Pad คือช่วงเนี้ยผิวไอตาอ่อนแอมากไอตาจะต้องใช้อะไรที่อ่อนโยนมากๆตัวเนี้ยชอบมากกระปุกคือมีความเกาหลีเกาใจพอสอเกาหลีมากนะคะรู้สึกว่าโอเคไม่ต้องไปใช้แบรนด์เกาหลีและแบรนด์ไทยก็มีแล้วอ่านส่วนผสมแล้วน่าสนใจ เขาใช้เป็นสารสกัดที่แบบจะพูดว่าสำหรับคนเป็นสิวแล้วจะมารักษาสิวมันไม่เชิงเป็นแบบนั้นไม่ได้เป็นสารสกัดสำหรับรักษาสิวแต่ว่าเหมาะกับคนที่ผิวระคายเคืองแล้วก็เป็นสิวก็คือเขาจะเน้นปลอบประโลมผิวแล้วก็ทำให้ผิวแข็งแรงขึ้นแต่ก็มีส่วนช่วยให้ผิวเนี่ยลดการระคายเคืองไม่ว่าจะเป็นจากสิวหรือว่าจากแบบ condition อะไรต่างๆก็จะเป็นแผ่นหน้าตาแบบนี้นะจ๊ะเป็น toner pad หน้าตาแบบนี้เลยด้านหนึ่งก็จะมีตุ่มๆอีกด้านหนึ่งจะเป็นเรียบๆเวลาที่ตาใช้เนี่ยตาก็จะใช้หลังจากล้างหน้าก็จะเช็ดอันนี้ทั่วหน้าเลยนอกจากใช้เป็นโทนเนอร์ได้แล้วก็สามารถมาร์คทิ้งไว้ได้บนผิวไม่ว่าจะเป็นผิวหน้าหรือบริเวณใดๆถ้าเกิดช่วงไหนที่รู้สึกว่าผิวมันระคายเคืองไอตาจะเป็นบ่อยบางทีไปเจอแดดไปเจออะไรมาคันๆหรือว่าแดงๆแล้วมันแบบเอาไงดีอ่ะมันไม่มีครีมยาแก้แพ้ก็ไม่อยากอะไรอย่างเงี้ยก็เอาตัวเนี้ยมาร์คทิ้งไว้ได้ประมาณ10นาทีนะคะเขาก็จะไปปลอบประโลมผิวตรงนั้นให้เขาแบบไปลดการระคายเคืองลดการยุบยิบยุบยิบอะไรอย่างเงี้ยไอตาเนี่ยใช้ทั้งหน้าตรงคอบางทีก็ใช้เพราะว่าชอบเป็นผื่นคันก็จะมาแปะตามคอหรือว่าใส่เสื้อแล้วออกไปเจอแดดแล้วสร้อยมันถูแล้วมันเป็นผื่นอะไรเงี้ยก็เอามาแปะตรงเนี้ยช่วยได้ตัวนี้คือปุกที่2แล้วแม่อย่างที่เอามาโชว์เลยนะคะก็ซ้ำไปเลยถ้าเกิดปุกนี้หมดก็คิดว่าก็จะซ้ำต่อไปเพราะว่ารู้สึกว่าเป็นแบบโทนเนอร์สามัญประจำบ้านช่วงไหนไม่เป็นสิวก็ใช้ได้เพราะว่าเป็นคนผิวระคายเคืองง่ายตัวต่อมาตัวนี้เลยจ้าตัวนี้ซ้ำบ่อยมากโดยเฉพาะเวลาที่มีโปรล่าสุดวัตสันชิ้นที่2 1 บาทดิฉันซื้อไป4ขวด <laughs> ก็คือแบบเหมือนซื้อ1มันชิ้นที่2 1 บาทแล้วก็ซื้ออีกอันนึงมันก็ได้แบบเป็น2คู่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไอตาแต่งหน้าบ่อยแต่งหน้าทุกวันแล้วก็แบบเครื่องสำอางบริเวณตาหรือว่ามาสคาร่าอะไรอย่างเงี้ยเวลาใช้ cleansing ที่มันสำหรับหน้ามันจะเช็ดออกได้ไม่สะอาด เคยไหมแบบเช็ดตาและมันออกนะ แต่ว่ามันมาทำให้ตาล่างเรามันดำอะแล้วมันเป็นเหนียวเหนียวอะกลายเป็นว่ามันเช็ดออกแต่ไม่ออกไปจากหน้า มันออกจากตรงนี้แต่มันมาแปะอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็แนะนำว่าถ้าเกิดใครแต่งตาเยอะๆ หรือว่าติดขนตา มีแบบอายไลเนอร์แม่เหล็ก หรือว่ากาวติดขนตาก็แนะนำว่าต้องใช้เป็น Eye and Lip Remover นะคะ ซึ่งตาใช้เป็นตัวนี้ของ Maybelline ตารู้สึกว่าใช้ดีใช้ง่ายเช็ดสะอาดจริง แล้วก็มีโปรบ่อย อันนี้แหละเป็นเหตุผลหนึ่งที่ซ้ำเขาบ่อย ก็จะซื้อเวลามีแบบที่2 1 บาท หรือว่าลดราคา 1 แถม1อะไรเงี้ยก็จะซื้อทิ้งไว้นะคะ ใช้ดีมากๆ ชอบมากๆเลยสาวกคนที่แบบแต่งตาโตอินรายละเอียดเยอะๆ อินไลเนอร์ อันไลเนอร์อุนไลเนอร์อะไรเงี้ยก็ตัวนี้ได้เลยซ้ำไปเลยฉ่ำๆค่ะ ตอนนี้ดิฉันมีอยู่ที่ออฟฟิศ2 ขวดอยู่ที่บ้าน 2 ขวดค่ะ ตัวต่อมาตัวนี้ใช้มาตั้งแต่สมัยเป็นสาวๆ เพราะเป็นคนเป็นสิวง่าย เป็นคนแบบระคายเคืองเก่งนะคะ ก็จะใช้ตัวนี้ตลอดตลอดเลย Acne-Aid ใช้ตั้งแต่แพ็กเกจเก่าๆ จนถึงเขาเปลี่ยน branding อะไรใหม่ก็ยังใช้นะคะ แล้วเวลาซื้อทีซื้อไซส์นี้นะแม่นะ ไม่ซื้อไซส์เล็ก ไซส์เล็กก็มีบ้าง เอาไว้แบบไปต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้ แต่ส่วนมากจะซื้อไซส์นี้เลยปังปังปังเพราะว่าดิฉันใช้ล้างทั้งหน้าทั้งตัวไปเลย เพราะว่าช่วงนี้เป็นผื่นตามตัวด้วยฮอร์โมนคุณแม่เป็นสิวเสหลังเยอะมาก ก็เลยต้องใช้แบบอะไรที่มันค่อนข้างอ่อนโยนด้วยก็เนี่ยตัวนี้แหละเป็นตัวที่ตอบโจทย์มากๆ แต่สีแดงจะเป็นสูตร Oil Control สำหรับคนที่ผิวมันนะคะ ถ้าเกิดใครผิวมันเป็นสิวง่ายก็แนะนำเป็นแบบฝาสีแดงตัวนี้แหละ เวลาล้างหน้าเนี่ยจะรู้สึกว่าใช้ง่ายดี เขาก็จะบีบออกมาเป็นแบบเป็น cleanser เนื้อขาวๆอะไรเงี้ยแล้วก็นวดทั่วหน้า เขาจะไม่ได้ออกมาเป็นฟองอะไรมากมาย แล้วก็นวดให้ทั่ว หรือว่าจะใช้ตามตัวก็ทำตัวไปเลย ล้างออกมาเนี่ยค่อนข้างสะอาดเลยนะคะ แต่ว่าไม่ทำให้ผิวเอียดด้วยนะคะ ผิวยังคงความชุ่มชื้นอยู่แต่รู้สึกว่าถึงแม้ว่าจะเป็นสูตร Oil Control แต่ก็ไม่ทำให้ผิวแห้งตึงจนเกินไป เจียมมากสำหรับคนที่ผิวแบบระคายเคืองง่ายแพ้ง่ายอย่างไอตา ซ้ำค่ะซ้ำมาหลายขวดแล้ว ตัวต่อมาเป็นตัวที่เพิ่งได้ลองเมื่อไม่กี่เดือนมานี้แล้ว love มากนี่จ้ะเป็นมาร์ค3ชั่วโมง จากแบรนด์ไทยคือก่อนหน้านี้ตาได้ลองมาร์ค3ชั่วโมง 5 ชั่วโมงที่เราเห็นที่เป็นไวรัลเนาะที่เป็นแบรนด์เกาหลีอะก็ซื้อมาลองอุ้ยแผ่น 200-300 บาทแม่แต่คือใช้ดีมากต้องบอกเลยว่าเป็นมาร์คที่ใช้ดีมากแต่ก็แบบ แผ่นละหลายร้อยอะมันไม่ไหวจะซื้อเนาะอะไรเงี้ย แต่ในที่สุดมีแบรนด์ไทยทำออกมาแล้วของ Baby Bright จ้า ชื่อรุ่นว่า Rejulight Fill-lagen Hydrogel Mask ตอนแรกก็ยังแบบราคาหลักสิบมันยังไงอะแต่พอมาดูเรื่องส่วนผสมสารสกัดอะจัดเต็มจ้ะเขาใส่ PDRN มาถึง 0.5 แล้วก็ยังมีไฮยาอีก 9 ชนิด oh my god ไฮยาเยอะมาก อัดแบบฉ่ำเลย และยังมีไนยาซินามาย แล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์อีก มีสารสกัดอีกแบบเยอะแยะที่ยังไม่ได้พูดถึงอะนะ คือจัดเต็มมากตาดูสารสกัดแล้วรู้สึกว่า น่าสนใจ แล้วพอมาลองใช้วิธีใช้เนี่ยเขาจะเป็นมาร์กแบบ hydrogel เนาะเวลาแกะออกมามันก็จะเป็นลื่นๆนิดนึงระวางแปะบนหน้าเขาจะมาเป็น2แผ่นแผ่นครึ่งบนนะคะ feel แบบแบทแมนอะไรอย่างเงี้ย <laughs> พอแปะปุ๊บแล้วก็ครึ่งล่างเราก็แปะไปแบบนี้นะคะ แล้วก็จะทำอะไรหรือจะไม่ทำอะไรหรือจะนอนก็ได้แปะ 3-5 ชั่วโมงนะคะในช่วงเวลาประมาณนี้ ถ้าเกิดแบบใครเร่งๆไม่มีเวลาก็3ชั่วโมงก็ได้นะคะแต่ชอบแปะก่อนนอน จริงๆถ้าเกิน5ชั่วโมงอ่ะก็ไม่มีปัญหานะ เพราะว่ามาร์กตัวนี้คือเวลาแปะไปปุ๊บสารสกัดจะค่อยๆซึมซาบเข้าสู่ผิว จากแผ่นสีขาวเขาก็จะกลายเป็นแผ่นสีใสๆแล้วพอเขาเริ่มใสๆนิดหน่อยมันเกาะหน้าได้ดีนะ แต่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยไหลหลุดเลย แต่ว่าหลังจากที่แกะแผ่นมาร์กออกไปปุ๊บอะต่อให้เรามาร์กเกิน5ชั่วโมงหน้ามันไม่แห้งเหมือนมันไม่ดูดออกนะ เพราะว่าบางครั้งเราเจอแผ่นมาร์กที่แบบมาร์กเกินแล้วมันดูดออกเฉยเลย แต่วัสดุตัวนี้ hydrogel อะมันดีมากแต่ชอบมากแล้วเป็นมาร์กที่ให้หน้านุ่มฟูที่สุด คือบอกเลยว่าที่สุดอาจจะเป็นเพราะว่าเขาอัดสารสกัดมาจัดเต็มแล้วความ hydrogel เนาะมันใช้เวลาในการแบบ absorb มันซึมเข้าไปในผิวหน้าคือ สุดๆเลย ถ้าใครต้องการใช้หน้าเร่งด่วนพรุ่งนี้มีอีเวนต์พรุ่งนี้แต่งงานแล้วค่ะพรุ่งนี้ถ่ายพรีเวดดิ้งตัวนี้จ้ะตัวนี้เนี่ยช่วงแรกๆเปิดตัวมาหาซื้อยากมากขายที่เซเว่นแต่ดิฉันไม่ท้อค่ะดิฉันตามไปทุกเซเว่นแล้วก็ไปตุน นี่ค่ะ ตุนเลยไปดูได้เลยหลักสิบที่เซเว่นถ้าเกิดคุณไปเซเว่นคุณแล้วหาไม่เจอแสดงว่าดิฉันไปซื้อมาหมดแล้วค่ะ ตัวนี้ซ้ำฉ่ำๆเลยแม่ ตัวต่อมานะคะ พูดถึงบ่อยมากแต่พูดถึงอีกก็ได้ เพราะว่าก็ยัง love อยู่ตลอดนี่เลย Sleeping Mask ของ BANOBAGI แล้วก็ชอบหลายสูตรด้วย ชอบหลายสูตรด้วย อันนี้หยิบมาเป็นสูตรที่ชอบมากๆ แต่จริงๆ สูตรอื่นที่ไม่ได้ love มากก็ใช้นะ จริงๆ รู้สึกว่ามันก็ดีทุกๆ อัน เผื่อว่าใครที่ยังไม่รู้จักนะ ก็จะพูดถึงนิดนึง อันนี้เป็น Sleeping Mask คือข้างในอ่ะเขาก็จะเป็นเนื้อแบบจะพูดว่าครีมก็ไม่เชิง จะเนื้อเจลก็ไม่เชิง เดี๋ยวบีบให้ดูแล้วเธอก็เห็นเองแหละว่าเนื้อมันเป็นยังไง นั่นแหละ คือเราก็ทาไป คือเป็นขั้นตอนสุดท้ายของการบำรุงก่อนนอนนะ ก่อนนอนไม่จะไปทาตอนกลางวัน โอ้โหอยากผิวสวยเร่งด่วนก่อนแต่งหน้ากระทาเลยไม่ได้นะจ๊ะ แล้วก็ทานี้ไปเลย ถ้าจำไม่ผิดเหมือนเขาจะแบบ2ข้อนิ้ว2นิ้ว แล้วเราก็ทาไปทั่วหน้าเลยนะจ๊ะ ตื่นมาเนี่ยจ๊ะนี่บอกเลยว่า ฉ่ำช่วงไหนที่หน้าโทรมๆแล้วก็แบบเครียดเวลาเครียดอะหน้ามันชอบยมหน้ามันชอบมอมผิวมันชอบมอมเธอเป็นไหมอย่างเวลาที่แบบเธออ่านหนังสือสอบหนักๆอะถึงแม้ว่าไม่ได้ออกไปเจอมลภาวะไม่ได้ออกไปเจอแดดแต่หน้ามันชอบมอมเพราะว่ามันความเครียดหรืออะไรส่งผลต่อผิวฉันก็จะโบกตัวนี้ไปเลยจ้าแล้วสูตรที่ฉันชอบเนี่ยก็จะมีถ้าช่วงไหนเป็นสิวเยอะสูตรนี้สูตรสิวนะคะมันก็จะช่วยแบบทำให้สิวมันแห้งลงสิวมันไม่ปะทุนะคะแต่ถ้าช่วงไหนไม่ได้เป็นสิวเยอะมากไม่ได้เป็นผื่นหรืออะไรมากมายนี่เลยจ้ะไบโอแลคโตจ้าก็จะไปปรับสมดุลให้ผิวมันแบบมันไม่มันเกินไม่แห้งเกินมีสมดุลเพิ่มความแข็งแรงของผิวแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ชอบก็คือตัวนี้คาเฟอีนทำให้ผิวดูสดชื่นขึ้นกระตุ้นให้ผิวมันดูแบบจะไม่เชิงผ่องใสแต่มันสดชื่นอะผิวมันดูแบบสดใสขึ้น
แก้ความมอมเหรอ
ใช่แก้ความมอมเป็นมาร์คแก้มอมตัวนี้เลยแล้วตัวนี้ทาทั่วใบหน้าได้ทารอบดวงตาได้ใครที่ใต้ตารู้สึกว่าโทร มๆเป็นมอมเป็นไลอะไรเงี้ยก็เน้นๆใต้ตาตัวนี้ได้ แล้วก็ถ้าอยากหน้าขาวๆบางช่วงอยากหน้าขาวๆก็อีกตัวนี้ Mask Whitening นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดหน้าเราแบบมันหมองคล้ำอะเวลาแต่งหน้ามันก็จะดูแบบไม่ค่อยสดใส ถึงแม้ว่าเราจะใช้ tone up or whatever แต่ถ้าเราแก้ได้จากผิวเราอะมันก็จะไม่ไปหนักในขั้นตอนการ makeup นะคะ ก็ตัวนี้ Sleeping Mask BANOBAGI จริงๆที่บ้านมีเยอะมากมีเป็นกล่องเลยฉันตุนเยอะมากเธอฉันก็เลือกหยิบเอามาแต่แบบสูตรที่ฉันชอบซ้ำค่ะซ้ำหนักๆมีโปรบ่อยด้วยเธอฉันจะชอบซ้ำเวลามีโปรชิ้นที่2 1 บาทลดราคาลดครึ่งราคาอะไรอย่างเงี้ยฉันก็ซ้ำพอมาพูดถึงสกินแคร์ก็แอบอยากพูดถึงแบบริมฝีปากเนาะเราจะมาป้ายยาแต่แบบผิวไม่ได้ริมฝีปากก็มันก็อยู่บนหน้าเหมือนกันอ่ะตัวนี้นิดนึง Cathy Doll Lip Mask Lip Mask ตัวเนี้ยใช้มาหลายสีหลายสูตรและชอบชอบมากจริงๆ สูตรที่ต่างกันไปอ่ะก็คิดว่าอาจจะมีสารสกัดที่ต่างกันนิดหน่อย แต่ว่าหลักๆอ่ะเขาจะมีไฮยา 2%มันจะช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับริมฝีปากดีมากแต่เป็นคนที่ถ้าก่อนนอนไม่ได้ทา lip mask นอนไม่ได้นะ เพราะว่าเรานอนเปิดแอร์เย็นมากนะคะ แล้วตื่นมาถ้าวันไหนไม่ได้ทา lip mask ปากจะแห้ง แล้วมันจะแต่งหน้าไม่สวยอะแม่มันจะแบบไม่ได้บางวันไม่ได้ทานี่คือถึงขั้นปากแห้งลอกเลยนะ ตัวนี้ก็เลยชอบมากแล้วก็ติดทาทุกคืนเลยนะคะ มันจะมีสูตรที่ตาใช้หมดไปแล้วจะเป็นสีส้มนะคะ เหมือนเป็นส้มหรืออะไรสักอย่าง แต่ว่าตอนนี้ที่ใช้อยู่ปัจจุบันจะมี 2 สูตรนี้จะมีเป็นพีชเป็นสีพีชสารสกัดจากพีชแล้วก็ตัวนี้ watermelon อันนี้เป็นแตงโมหอมมากตัวนี้หอมมาก จะเป็นสีแดงใสๆที่ทาแล้วปากมันก็จะออกแดง แต่ว่าเป็นแดงที่เบาๆนะ ไม่ได้แดงแบบมากมาย ส่วนสีพีชเนี่ยทาออกมาก็จะไม่ได้ออกสีอะไรมากมายหรอกเป็นแบบใสๆเฉยๆเลยนะคะ ที่ชอบก็คือกลิ่นมันหอมดี แต่ว่ามันก็ไม่ได้หอมเยอะจนแบบรบกวนอะไรมากเป็นหอมแค่เบาๆให้เรารู้สึกผ่อนคลายก่อนนอน แล้วก็เติมความชุ่มชื้นบนปากได้ดีจริง ๆ ชอบมากอันนี้คือเป็นเคล็ดลับปากสวยเลย เพราะว่าตาต้องดูแลปากเยอะมาก เพราะว่าบางครั้งจะต้องแบบ swatch ลิปจะต้องถูเช็ดจะต้องแบบทำอะไรเยอะ แล้วก็แต่งหน้าทุกวันปากมันจะต้องชุ่มชื้นค่ะ เวลาที่เราทาลิปมันจะได้สวย อันนี้คือใช่เลย ซ้ำมาหลายปุกแล้วแม่ตัวเนี้ยซ้ำมาหลายปุกแล้ว เนี่ยแหละเธอรวบรวม item ที่ดิฉันซ้ำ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 แล้วซ้ำอีกซ้ำไม่หยุดไม่หย่อนและในอนาคตก็น่าจะซ้ำอีกถ้าใช้หมดก็ซื้อตุนเลยนะจ๊ะเลือกมาให้แล้วนะแม่นะ คือเลือกแคปได้เลยว่าจะเอาอันไหนอะไรยังไงตามดิฉันทั้งหมดนี้คือ love มาก แล้วก็อยากรู้ว่าจะมีใครอยากดูไหมนะของที่ ไม่ซ้ำอุ้ย แรงอ่ะ เราพูดถึงของดีของซ้ำกันมาเยอะแหละจะมีคนอยากดูของที่ไม่ซ้ำหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้อ่ะคอมเมนต์บอกกันมาหรือพวกเธอมีอะไรที่พวกเธอซ้ำและไม่ซ้ำหรือว่าอาจจะเป็นของที่ตาใช้สมมติว่าเป็นพวกนี้ไอตาบอกซ้ำแต่พวกเธอบอกหนูลองแล้วไม่ซ้ำแม่บงตุกแกอะไรอย่างงี้ก็มาเมามอยได้นะเราก็อยากรู้เหมือนกันว่าแบบเราใช้ดีแล้วคนอื่นจะใช้ดีเหมือนเราไหมหรือว่าใครไปตามอะไรตามมานะคะก็คอมเมนต์บอกได้บางทีเวลาแบบ DM คุยกับแฟนเพจเขาก็จะหนูซื้อของตามพี่ตาบ่อยมากอะไรอย่างงี้ก็อยากรู้เหมือนกันว่าเธอตำอะไรตามฉันนะคะใครยังไม่ได้กด subscribe เนาะอย่าลืมกดกันนะแค่1วินาทีเป็นการส่งกำลังใจส่งความ support มาให้ creator นะคะวันนี้ตาไปละบ๊ายบาย
If you wanna be loved, just be yourself.
ชีสั่ง1 บาท1แถม1ลดครึ่งราคา mid year sale end year sale อะไรเจอฉันทุกร้านทุกออนไลน์ทุกแพลตฟอร์ม